ปลาทูหวยเด็ด เลขเด็ด เลขดัง ปฏิทินจีน ปักหลักสิบล่าง กุยซอกกาว 16 กันยายน 2565 คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ ทีมงานปลาทูหวยเด็ดนะคะ แอดสุดปี๊ด งวดนี้ให้เด่นบน 5 เด่นล่าง 7 3 ตัวงวดนี้มี 257 กับ 547 2 ตัวแอดให้ 47 กับ 57 ค่ะ ปักหลักสิบล่าง ให้เด่น 3 เด่น 4 และเด่น 9 ค่ะ 63 64 69 ค่ะ แม๊วแม๊วแม๊ว งวดนี้ให้วิ่ง 2 2 ตัว งวดนี้แอดให้ 02 12 52 และ 92 ค่ะ แอดกุยซอกกาว สูตรคำนวณใหม่ งวดนี้แอดให้ 85 86 95 96 58 59 50 68 69 และ 60 ค่ะ เน้นหนักๆ 59 กับ 95 นะคะ แอดกุยบอกว่าสูตรนี้เพิ่งลงงวดแรกนะคะ แอดพลอย งวดนี้ให้วิ่ง 6 ค่ะ 3 ตัวมี 467 567 และ 367 ค่ะ 2 ตัวแอดให้ 63 64 65 67 68 ค่ะ ซื้อหวยยังโยม 3 ตัวงวดนี้มี 053 กับ 536 ค่ะ 2 ตัวแอดให้ 53 36 และ 64 ค่ะ คำชะโนด งวดนี้ให้เด่น 5 กับ 9 ค่ะ ให้รอง 6 กับ 3 นะคะ 3 ตัวมี 650 651 390 และ 396 ค่ะ ชุดเด่น 5 มี 50 51 52 และ 56 ค่ะ ชุดเด่น 9 มี 90 96 97 และ 98 ค่ะ เน้นหนักๆ 59 ค่ะ ชุดรองมี 6 แอดให้ 60 61 62 และ 67 ค่ะ ชุดรอง 3 มี 30 31 32 และ 39 ค่ะ เน้นหนักๆ 63 นะคะ รัฐไทยของพี่เดือนนะคะ 3 ตัวงวดนี้มี 014 406 016 และ 146 ค่ะ 2 ตัวพี่เดือนให้ 01 14 04 16 06 และ 46 ค่ะ แอดพฤหัส สองตัวงวดนี้ให้ 39 30 31 29 20 และ 21 ค่ะ ลอตเตอรี่ซัน สามตัวงวดนี้มี 495 กับ 653 ค่ะ สองตัวมี 95 กับ 37 นะคะ แอดกุยซอกกาว ฉบับนี้ งวดนี้ให้วิ่งบน 5 กับ 6 วิ่งล่าง 7 ค่ะ สามตัวแอดกุยให้ 957 795 696 786 และ 885 ค่ะ สองตัวบนมี 95 96 85 และ 86 ค่ะ สองตัวล่างมี 87 97 27 และ 37 ค่ะ ส่วนแอดหนึ่ง สามตัวงวดนี้มี 145 154 264 748 055 144 244 848 ชุดกันนะคะ มี 174 278 485 758 188 และ 088 ค่ะ สองตัวแอดหนึ่งมี 45 54 64 48 55 44 74 78 85 58 และ 88 ค่ะ สามตัวชุดเน้น 385 กับ 354 นะคะ เลขปฏิทินจีน งวดนี้ แอดเห็นเลข 6 เลข 9 เลข 4 และเลข 1 ค่ะ สามตัวจับชุดได้สี่ชุดมี 694 691 641 และ 941 ค่ะ สองตัวจับคู่ได้หกชุดมี 69 64 61 94 91 และ 41 ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ ท่านด้วยนะคะ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ดค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ